มันถามหา
ถามหากระดาษทดหาใต้โต๊ะตัวเอง
ไม่
แม่นแล้ว
เอาเพลง ใครตัวเวทีอ่ะ เอ๊ะแต่กูว่ามัน เป็นบันทึกค่ะ
ใครจะทำให้ข้อสอบนะ ถ้ามันจะกล่องอยู่หันละ เฮ็ดใช่ไหม
เอาร้านนี้คือกัน ดักตามไป
ครูแฟดครับ
ครับ
ข้อหนึ่งมันคือมี 0.152 ตัวครับ
มี 0.152 ตัว ถ้าเป็นคำตอบทั้งสอง ถ้าเป็นคำตอบว่า 0.15 หนูก็ตอบทั้งสองตัวเลยครับ ก็ตอบเลยก็ได้ เขาเขียนช้อยมาผิด ขออภัยไม่ได้ตรวจสอบก่อน
แบมขอยืมขีดหน่อย ขอยืมขีดหน่อย
ขีดเอาก็ได้ไม่ต้องยืมก็ได้มั้ง
เตยขอยืมหน่อยนะ เออ
สหกรณ์มีขายด้วยเหรอคือผิดนะ10 บาท แต่ว่าบ้านก็น่าจะมีขายนะเป้ย
โฆษณาอีกแล้
โฆษณาขายของ
วขายของเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
เอาเนาะพอเรื่องยังมากกับสิโฆษณาขายไปสุอย่างเลย
เอ้ยแบมมาพี่ตัวหนู
สายคือกันนี่สาย สหกรณ์มีขายนะคะ
ค่ะ ถูกแล้ว เออ ไม่
เลขที่10ใครคะ
แปมค่ะ
อาแปมลุกมาเอาหนังสือ ครูให้คะแนนในสมุดเลยนะคะวันนี้ครูให้คะแนนสมุดของเทอม1แล้วนะ มาเอาเลยค่ะ คะแนนสมุด60นะ คะแนนสอบท้ายบท10คะแนนนะคะ รวมทั้งหมดเลยนะ แล้วก็คะแนนสอบปลายภาคที่เราจะสอบกันกลางเดือนพฤศจิกาอีก20คะแนนนะคะ ไม่มีคะแนนเข้าเรียนนะ คะแนนเข้าเรียนมีแค่ว่ามีสิทธิสอบไม่มีสิทธิสอบว่า
ครูคะ ครูบอกว่าบ่ใส่ลิขิตก็ได้หนูกา
กาค่าทิ้งก็ได้ค่ะ คุณครูให้งานหนูเขียนแผนที่หรือยังนะ
ให้แล้ว
ให้แล้วใช่ไหม อันนี้งานอีกงานหนึ่งนะคะ งานที่หนูให้เขียนแผนผังแผนที่ฮะ
เรียนที่อะไร เรียนที่อะไร
แผนที่ห้องนอน
แผนที่ห้องนอนอ่ะ10 คะแนน
ยังไม่เสร็จเลยครับ
ยัง
คืนจะส่งมาเลยครับ โอ้ยสิ้นเทอมไม่ใช่เหรอ
จ้ะแต่ว่าสิ้นเทอมครับ ต้องเขียนใส่กระดาษกระดาษชาร์ตอย่างดีเลยนะ ไม่ใช่กระดาษ A4 ธรรมดานะ
เอซีเลยก่อน
กระดาษ 100 ปอนด์
เอา100 ปอนด์ 100 ปอนด์ A4 นะคะ ให้หนูวาดรูปห้องนอนหนูมา แล้วก็ส่วนประกอบห้องนอนอื่นๆ
ครับครับ
ครับ
พวกกระวาดจังไดเป็นบ่ครับ
ฮกก็วาดอย่างนั้นเลยครับ
โอ้ได้ครับผมเซียวประหุงมากองกันเป็นผู้พูดแล้วก็วาดเลย
อันนี้งาน 10 คะแนนนะ
เฮ้ย
วาดจากมองจากข้างบนนะคะ ทำงานต่อทำข้อสอบต่อ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ฮะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เหรอ
ง่ายจะตาย
โอ้
ง่าย
เพื่อนยังไม่เสร็จก็มีใจเย็น
ลงได้ปะเนี่ย
ๆฮะ
ลงได้ปะ
ส่งได้ปะเนี่ย
มันเป็นดอกไทย
ส่งได้
ครูคะครูบ่ตรวจให้เบิ่งพร้อมกันหรือว่าให้ครูตรวจเองก่อนค่อยบอกคะแนน
ใจเย็นๆ ครูตรวจบอกคะแนนแล้วค่อยเฉลยค่ะ
คุณได้จะตอบเลย
บอกในคาบนี้เด้อครูคะอยากจำ
อุ้ยยังไม่บอกในคาบนี้หรอกเหลือเวลาเท่าไหร่
มันสิเบิดขาบก่อน
หมดคาบแล้ว
แม่
จำ
แอม
เข้าใจแล้วบ่
ทอดไข่ได้เลยนะเนี่ย
ไปไปเขียน
อย่า
หิวข้าว
โอ้ยาไป
อย่าเอาโคกมา
ฮะ
เอาหนังมา
สอง
เฟิง เฟิง
โอ้เรือตา
ไม่ต้องรับตาดอกเอามาหลุดหนังพออีกต้องรับกูอีก เอามาเร็วๆ
หนังกู
น้ำของเปล่า อันนี้
หนังกู
เอาแอมนางออกเหมือนกัน
กูออกผู้เดียวกูอีแต๋ว
เมื่อกี้ออกเขียว
กูออกผู้เดียว
จะอะไรมาแม่ออกคนละครึ่ง
แล้ว
โอ้
เอาแก้ว
แม่นครับ แม่นครับวันนี้มันคือกันกับวงเพิ่นสอนเลยแม่นบ่ครับ
เอาตกเปี้ยเปียกไปที่นี่ เออไปทำอย่างนั้น เออพวกมันเอา เออหลอดที่โอ้ยเจ้าคุยกันเถอะ
ครูคะเขียนชื่ออยู่บ่คะ
เขียนค่ะ
คนลืม
เอ้า โอ้เดี๋ยวคือต้องมากัน
เบ้ย
หือ
บ่ นี่
อืม คุยกันกระดอกกระเดี่ยเบิ้ง ไป แนมหน้าแนมหลังให้หยัง
เฮ็ดแล้วแล้ว ส่งเลยบ่ครูคะ
ฮะ
ส่งเลยบ่
ยัง
เฮ็ดคือเหงา Hello, my name is Pia.
คะแนนเก็บ ไฟล์ต้องสอบแก้นะหนูเขียนให้นะ
คะสอบแก้บ่ครูคะ
ต้องทำงานแก้ต้องทำงานแก้เพราะว่าคะแนนเก็บหนูได้แค่12อะค่ะ เต็ม60แต่สมุดนี้คุณครูเก็บไว้ให้ก่อนนะ
ได้เท่าไหร่นะครูแบบ
12เต็ม60
เล่มหนึ่งเนี่ยน่าจะ12
เออ
ค่ะทั้งหมดเขาทำได้อยู่ทั้งหมดคุณครูนับแล้วเขาทำทั้งหมด31หน้าจากทั้งหมด147หน้า
วันนี้เราก็เอามาบวกกันหรือมาลบกันไปคู่
แล้วก็ไปคูณเป็น 60ทำเป็นคะแนน 60
เธอต้องไปรายงานใช่ไหม
ก็ต้องทำงานแก้นะคะ
งานหยัง
1
งานทุกอย่างแหละ
คณิต
2 3 4 5 6 7 8
คณิตในหนังสือ
90 42
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วคุณครูบอกเราก็มาแอบ
เบิดแล้วแล้วได้
เอ้าพี่ต่าง
ผู้ว่าให้เฮ็ดมือใดหรือว่าเอาเมื่อเฮ็ดโหลดมือนี้
ฮะ
เฮ็ดมือใด
ทำกลับไปทำเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าแก้มาแล้วคุณก็จะให้แค่ครึ่งเดียวนะอันนี้นะ
เอา
ครึ่งเดียวคือ30
อีแอล เอ๊ะสวยจังใครเนี่ย
แห้งเลยนะ
อีสวยจัง เออ
แห้ง
อีแอลหวย
ตัวตลก
เออผ่าน อุ้ยผี
ไปนั่งที่
มันไม่เห็นไปเลย ก็ไม่ผ่าน ACT เอาเห็น แต่เห็น บ่เห็นมึงดอกโก้
เห็นนี่เด็กมึงเห็นบอก
บ่เห็นมึงไหนเลย
มึงเอาเพื่อนกระเหลี่ยมกับ
โอ้ยมึงกูมาหา มายาตูมันจะเปิด
โอ้ยอยากไล่
พูดแล้วบอกมึงเอา เอ็มบอก แพทย์อารมณ์ยูทูบนะคะ บอ หรือว่าเสียผู้นะเพิ่มเอา เพิ่มเอาเนี่ย
ไปแฟนที่กูหน่อยของ
30
ที่ตัดเพจเนี่ย
มีห่อกับผัดแตงอ่ะ
ปิ้งห่อกับผัดเปรี้ยวหวาน
เออผัดเปรี้ยวหวานผัดแตง
ว่าแตง
เดี๋ยวมาดูกันนะคะคุณแม่แอบว่าสีโดหรือสีดวง
แตงโก
ท่านผู้ชมเยี่ยมมันเอาไกลๆของใคร นี่ เมื่อกี้แอบคอยว่า เอาได้ค่ะ กูพาผิดด้าน เออจัดของกู
ดีมันนั่งยังไง
กูจะให้เบิ่งก็ไม่ดู มีซูอาริโอ
เออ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 
แอมลองเอานิ้วขึ้นมาลองละลายหมูดู
อ่ะถ้างั้นใครเสร็จแล้วไปกินข้าวได้
ส่งไหมผู้แบบคะ
เอาส่งสิคะ
ปิด ว่ายังอยากเอากล่องไม่ว่าปิดกล่อง
มึงกินข้าว
สวัสดี เราชื่อดอร่านะ
เออ
พอเราเข้าห้องน้ำหน่อยสิ
เอารัดแถวเพื่อนนะ
โอ้
เอาปากกาแดง
ตามก่อน
เอาโหลด ผมเพิ่มคะแนนความก่อนกัน
ของใครมีเลขที่คะหนังสือใครมีเลขที่เนี่ย
ไม่รู้ค่ะ ได้พี่ครับ
โอ้โหเล็กมีเลยพี่
46
เรื่องนี้เด็กอยู่ได้ครับ
ครับไม่ใช่
ครับผมได้จากคะแนนครับ
ยังไม่เสร็จ
เล่นมาทำกีฬากูประจักษ์เลย
แปลงได้47
โตเลย
เรื่องของใครกามาไม่มีชื่อ ของใครกามาไม่มีชื่อ
มีค่ะ
ผมมีดีนะครับ ฟองน้ำมีชื่อ
โอ้ย
ฮะ
ผมมีอยู่ด้วย
ของใครหนี
ต่อ
อันนี้ได้ที่หนึ่งเบิ้ง
พี่กล่องพี่
ไปได้ไปได้
เฮ้ยพี่เขาปะ
เดี๋ยวอย่าไปชีวิตยังไง
ดูก็มี
เอา
เออ
ไม่เราบอกว่ามีซู
นี่นะครับท่านผู้ชมนี่คือบูแบคคู่ครับเอ็กซ์กล่องงามๆเนี่ย
ไปกินข้าวไป
อ่ะเอาใส่คู่แฟนนี่
อะไร
ครูครับอยี่ติ้งแห่งในนี่กล่องบ่เห็นหนาคู่บ่งามจ่อยด้วยครูครับ
เอา
มาไม่น่าก็เลี้ยว
มาดิ ผมเมื่อไหร่ล่ะ
อยู่นี่สบายเลย